ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผู้ติดตามเพจประภาสมะพร้าวบอนไซอยู่ มื้อนั้นผมก็มาโยกรากกันว่าล่ะ ยกรากแล้ว มื้อนี้ผมก็สิมาแต่งโคนครับ แต่งโคนแล้วก็อาจจะเขียงออกจากใบหนึ่งครับ ใบนี้ครับ เขียงออกเพราะหยังวะติ สิเปิดทางให้ซุมนี้ครับ เพราะว่าตอนนี้ก็มันแข็ง มันกดครับ กดมากเลย คือผมต้องการให้เปิดตัวนี้ออก แล้วให้ต้นมันง่ำขึ้นมาได้หลายๆ ครับ ให้มันกระดกขึ้นมาทางนี้หลายๆ ผมจะเปิดตัวนี้ออกครับ แล้วก็เปิดยอดด้านในนำอีกจักนิดหน่อยครับ แต่งโคน เขียงยอด เขียงใบนี้ แล้วก็เปิดยอดด้านในครับ อันนี้ผมใส่ไม้พยุงไว้อยู่ครับนี่ เป็นมะพร้าวลูกน้อยครับ อ่ะ เริ่มกันเลยเนาะครับ ครับ คือเดี๋ยวผมจะเอาเขียงข้างล่างก่อนครับ แต่งโคนก่อนครับ ผมจะบ่ให้บาดเจ็บมากครับ แต่งนิดหน่อยครับ บ่เอาหลายครับ นี่ครับ นี่เลยครับ เป็นลักษณะจั่งซี้เลยครับ แต่งออกครับ นี่ครับ แล้วก็สิมาเขียงใบนี้ออกครับเนี่ย เนี่ย แข็งแฮงครับ แข็งแล้วกดไปด้านหน้าครับ ผมอยากให้ต้นนี้มันง่ำขึ้นมาหลาย ผมจะเขียงออกก่อนครับ ทีแรกว่าสิบ่เขียง ว่าสิบ่เขียง สิใส่แนวดึงเอา ดึงก็มันก็แข็งโพดนะครับ แข็งโพด เขียงออกซะเลยดีกว่าเลย อีกอย่างหนึ่งมันก็บ่มีใบพอสิ เขาเอิ้นว่าสังเคราะห์อาหารได้แล้วครับผม คือเปิดแล้วมันจะได้แหงนมาได้อีกหน่อย จักหน่อยจักหน่อยนะครับ เสียวมากเลยครับ ป้องกันการบาดเจ็บให้ได้หลายที่สุดครับ นี่ครับ นี่ครับ เขียงออก แข็งครับ แข็งแบบ ตัวนี้ง่ำขึ้นบ่ได้แล้วครับ มันแข็งหลาย เดี๋ยวผมก็สิเหลาตัวนี้ลงมาหน่อยนึงครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็คือเอาเริ่มจากนี้ครับนี่ นี่ครับ ไปนี่เลยครับ นี่ครับ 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 ผมออกแล้วครับ ยังเหลือสั้นในอยู่หน่อยหนึ่งครับ แต่บ่มาถึง บ่ลงมาฮอดพี้เลยครับ อ่อนแล้วครับ ตัดลงมานี่เลยครับ ครับ นี่ครับ ที่นี่ก็มาเหลาใบนี่อีกหน่อยหนึ่งครับ เหลาเพราะหยังก็เพราะจะดัดลงครับ ขอบแข็งแฮงครับ ขอบแข็งหลายครับ แข็งแข็ง นี่ครับ ที่นี่ลองมาดัดเบิ่งครับ เอา เหลาทางนี้ซอยนักหน่อยครับ ยังเหลาบ่พอครับ นี่ครับ เหลาออกจังซี่ครับ เขาจะได้มีพื้นที่เฮ็ดงานครับ นี่ครับ ที่เฮ็ดไว้งวดที่แล้วครับเนี่ย เขาบ่ได้ง้างออก มันเอาออกบ่ได้ครับ นี่ เอาออกบ่ได้ อันนี้จะมาเอาออกกันครับ เหลาลงทีเลยเด้อครับ เหลาลงทีเลย เหลาลงทีเลย นี่ครับ นี่ครับ ออกแล้วครับ ก็ออกแล้วง้างซอยหน่อย ระวังอย่าให้หักครับ ใส่มีด หันคมออกนอกครับ ตัดออกเลยครับ ตัดออกสิครับ นี่ครับ บาดนี้ต้นมะพร้าวเนี่ยมันต้องการอยากตั้งตรงนะครับ อยากตั้งตรงขึ้น เมื่อกี้ไปเจอกิ่งนี่มันตั้งบ่ได้ครับ แข็งแฮงครับ สั่นๆ แข็งๆ บาดนี้เอาออกแล้ว ตัวนี้ก็จะดัดจักหน่อยครับ ค่อยๆ เด้อครับเด้อ ค่อยๆ ค่อยๆ โน้มลงครับ การดัดแบบนี้ต้องระวังโคนนำเด้อครับ โคนอ่อนแล้วเด้ นี่ครับ สำคัญเลย สำคัญเลย เราเอามือ ระวังมือกับไอ้ใบแยกออกจากกันครับ ลากยาวลงมาเลยครับ ลากยาวลงมาเลย นี่เปิดออกแล้วครับ เปิดออกแล้ว เขาจะฟ้าวดึงนะครับเด้อ เขาต้องมาเอาเท่านี้อีกนี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่ ครับ ทีนี้ผมจะให้เบิ่งว่า ที่เขารัดเนี่ย รัดอยู่แบบไหนครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆ เขาลองดึงเบิ่งว่าได้บ่ บ่ได้อย่าไปฝืนครับ ใช้วิธีการตัดครับ ตัด ต้องระวังครับ ตัดหันคมมีดออกนอกครับ นี่ครับ นี่ครับ ที่รัดอยู่ เอาออกแล้วครับเนี่ย เอาออกแล้ว นี่ครับ บ่มีแนวรัดแล้วบาดเนี่ย แล้วก็เขาก็สิพยายามตั้งตรงบาดเนี่ย ตัวนี้ผมได้ใส่ไม้ประคองไว้ แล้วก็ใส่กาวร้อนติดไว้ครับ ผมก็ติดจังซี่เลยล่ะครับนี่ นี่ครับ เพราะว่าเอายกขึ้นมา เขายังบ่แข็งเด้ นี่รากผมรอไว้ ราก กะว่าแข็งแล้วยังแล้ว รากที่ยกไว้ใหม่มันอ่อน กะว่ารากแข็งแล้ว เขาค่อยมาเอาผ่าออก แล้วก็มาโชว์รากครับ นี่ก็เป็นการเสร็จสิ้นครับ เขียงกิ่งออกหนึ่งกิ่ง แล้วก็แต่งโคน กรีดเปิดยอดครับ เป็นมะพร้าวน้อย มะพร้าวแคระครับ ตัวนี้เขาดัดได้ครับ ดัดได้ ดัดได้ แต่ว่ามื้อนี้มันก็บ่ทันได้อยู่เลย มันก็ค่อยๆ ออกได้ครับ สูตรเก่าครับ แชมพูผสมน้ำครับ กันมดกันแมลงไม่กินครับ คันบ่ฉีดนี่ก็เผลอบ่มุมขึ้นนี่ก็มากัดเลยเหรอครับ นี่ครับ แต่สิโชว์อีหลีหยังอีหลีเนี่ย ก็สิหากระถางใหม่ๆ งามๆ มาโชว์ครับ นี่ครับ โอ้ มันก็สิได้เปลี่ยนใหม่เบิดแล้วครับพวกนี้ เอาใส่ไว้ ยกรากไว้ ให้มันชิน ให้มันปรับตัวก่อน เดี๋ยวค่อยมาเอาออกครับ โอเคเนาะครับเนาะ เพื่อนเนาะ เขียง ทำความสะอาดโคนแล้วก็เปิดยอดซอยครับ ขอกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเด้อครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อครับ ช่องประภาสมะพร้าวบอนไซครับ สวัสดีครับ